น้องไก่ นาง12จะบอกว่านางดูแลลูกได้ดีมากๆ นี่คือไก่ดำ แล้วก็นางเลี้ยงลูกๆทั้ง12ตัวนะคะ ส่วนนี้ก็คือแมว ดำ จะบอกว่า จะพาไปดู บ้านน้อง มีคอก มีกรงให้เข้าแต่ไม่เข้านะ มาดูไก่เข้าบ้านกัน บ้านไก่อยู่ในกรงลวดนะคะ เราจะมาดูกันว่าลูกๆไก่ทั้ง12ตัว นอนยังไง ตัวที่1อยู่บนหลัง เรามาพาดูไก่เข้านอนกันนะคะ ไก่เข้านอน นางจะดูแลลูกๆดีมากเนาะ นางน้อย นางจะเอาปีกทั้งหมดครอบ ตัวลูกๆ นางคอยระวังภัยอยู่ เพราะว่าเรามาถ่ายใกล้ๆเนาะ นางก็จะคอยระแวง เพราะว่ามีแมวดำอยู่ตรงนี้ด้วย แมวดำ แมวดำ นางก็เลยกลัว แมว เดี๋ยวพาไปดูข้างบน บนเล้าไก่นะคะนี่ โอ้ยโอ้ อันนี้เป็นพ่อไก่โต้งดำ แม่ไก่ ลูกไก่ ก๊อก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  แมวดำก็ อยากกระโดดตาม เดี๋ยวเราไปดูลูกไก่หน่อย ต่อ นี่นะคะ นางก็จะครอบ ลูกๆไว้ใน ปีกของนาง แมวดำก็ตามมาดู แมวดำอยากออกกล้องนะคะ พาไปดูใกล้ๆนะคะ ลูกๆนางทั้ง12ตัวก็จะอยู่ในอ้อมกอดเนาะ เขาเรียกว่าอ้อมกอดแห่งความรักของไก่น้องไก่ นี่จ้ะ ลูกไก่ดำก็จะบอกว่าเขา มีความพิเศษก็คือมีเขาเรียกว่ารักลูกเนาะ รักลูกดูแลลูกดีนะคะ แล้วก็ยังมีสรรพคุณประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้ช่องมุดแล้วโผล่ก็จะพามาดู ลูกไก่ดำเนาะ แล้วก็ความรักของแม่ไก่ที่มีต่อลูกไก่ดำนะคะ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ พี่ๆที่เข้ามาชมนะคะ ก็สวัสดีนะคะ